พยายามมองหานะครับว่าเอ๊ะอะไรที่จะเป็นลู่ทางอะไรที่จะทำให้เศรษฐกิจของเรานั้นดีขึ้นได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหนอย่างไร เมืองไทยเราได้ชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของโลกขณะเดียวกันเสน่ห์หรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเรื่องของเสน่ห์เกี่ยวกับอาหารไทย เอ่ยของอาหารแล้วเนี่ยเราไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันเวลาแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเราก้าวมาเป็นครัวของโลกได้เราก้าวมาเป็นประเทศที่มีการส่งออกอาหารที่มีอนาคตซึ่งวันนี้ครับจะเป็นประเด็นเรื่องของอาหารแห่งอนาคตนี่เลยครับว่าถ้าในกลุ่มนี้นั้นเมืองไทยเราอยู่ตรงไหนของตลาดโลก วันนี้ทางรายการนะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์วิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์อาหารแปรรูปและอาหารแห่งอนาคตหอการค้าไทยอาจารย์ยังมีอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับนี่ก็อีกคืออีกหนึ่งสมาคมที่น่าสนใจก็คืออาจารย์เป็นนายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยด้วยนะฮะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์วิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับวันนี้จะขอความรู้เรื่องเกี่ยวกับอนาคตกันนะฮะ
โอ้ด้วยความยินดีเลยครับ
<laughs> อาจารย์ครับภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อธุรกิจการส่งออกอาหารหรือว่าเราจะก้าวไปเป็นครัวของโลกเนี่ยสำหรับเมืองไทยรบกวนอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ภาพรวมให้เราได้พอเห็นหน่อยนะครับ
เออได้เลยครับ
ครับ
ก็สำหรับประเทศไทยนะครับเราก็มีนโยบายเรื่องครัวของโลกเนี่ยมานานแล้ว
อืม
คำว่าครัวของโลกเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยทั้งปริมาณและคุณภาพนะ
ฮะ
ถ้าดูในตำแหน่งของประเทศไทย ที่มีความสามารถในการส่งออกอาหารเมื่อเทียบกับทั่วโลกตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่สิบสองของโลกในการส่งออกอาหาร
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
โดยที่อย่างของเราเนี่ยเรามีสัดส่วนการบริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ ทำให้ พอจะมั่นใจได้ว่าเราที่ส่งออกไปเนี่ย ไม่ได้เดือดร้อนกับคนที่บริโภคในประเทศนะ
อืม
นะครับเรามี ตัวถ้าเป็นตัวเงินเนี่ยโดยประมาณณปัจจุบันเนี่ยก็คือเราบริโภคในประเทศประมาณสามล้านล้านบาทเราส่งออกเนี่ยยอดส่งออกปีที่แล้วเป็นตัวบอกนะครับ ปีที่แล้วส่งออกอาหาร หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับนั่นแปลว่ามูลค่าอาหารทั้งหมดที่ที่ประเทศไทย
อืม
โดยประมาณการเนี่ยจะอยู่ที่วงเงิน สี่จุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ
อืม
ก็ ถือว่าอืมอย่างที่บอกว่าอันดับที่สิบสองของโลกเนี่ยก็ ไม่ไม่ได้เป็นอันดับที่อยู่นิ่งๆนะฮะ
ฮะ
เราเคยเราเคยอยู่ อันดับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะขยับมาสิบสี่ สิบสามกระโดดเคยเคยกลับไปที่สิบห้าเหมือนกันในปีที่ ประเทศที่เขามีพื้นที่กว้างใหญ่แล้วทำธัญพืชเยอะๆส่งออกเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ย
อืม ฮะ
ที่หรือหรือช่วงที่แบบ มีสถานการณ์ช่วงความขัดแย้งแรกๆของรัสเซียยูเครนอย่างเงี้ยที่ธัญพืชตรงนั้นออกมาไม่ได้ก็มีบางประเทศโดยเฉพาะในในโซนเอเชียเราด้วยเนี่ย ส่งออกไปทดแทนนะเพราะนั้นตัวเลขเขาก็เลยพุ่งนะอันนั้นบางปีเป็นอย่างนั้นพอช่วงนี้กลับมาอยู่ในสภาวะสถานการณ์ใกล้เคียงเดิมนะแต่ละประเทศก็
อืม อ๋อ ฮะ
สามารถ ผลิตสินค้าได้ในปริมาณที่เคยทำได้โดย ใกล้เคียงเดิมนะครับแล้วก็
ครับ
ก็อาจจะมีบางประเทศพยายามเพิ่มอย่างของเราเองก็พยายามเพิ่มแต่ว่าเราคงไม่ได้มาเน้นเพิ่มในด้านปริมาณอย่างเดียว
อืม
นะครับคือในด้านปริมาณหรือที่เรา ค้าขายพืชผักที่เรียกว่าเป็น commodity นะครับหรือปศุสัตว์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันจะต้องมีการแข่งขันกันเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ละปีต้องทำ economy of scale ให้ได้ ดีขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าเพิ่มกำลังการผลิตต้องผลิตให้เยอะเพื่อต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับอันนี้แน่นอนเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับที่จะซื้อของไม่แพงขึ้นแต่ในเชิงของภาคการผลิตเนี่ย
อืม ฮะ
มันเหมือนกับเป็นการบล็อกเลยว่าเอ้ยผู้ประกอบการถ้าคุณเป็นรายเล็กรายย่อยคุณเข้ามาอุตสาหกรรมแบบนี้ไม่ได้นะคุณโดนเขาเหยียบตายอย่างเดียวเลย
อา อา
นะครับ
ฮะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นภาพที่ที่เกิดขึ้นปัจจุบันครับอ่าพี่วิชัยครับเราก็เลย
ครับ ครับ
มองไปถึงเนี่ยแหละครับสินค้าอาหารแห่งอนาคต
อืม
มันเป็นอนาคตทั้งของทั้งผู้ประกอบการและอนาคตของผู้บริโภค
ครับ
นะครับ
อาจารย์ฮะอาหารในอนาคตนี้ถ้าก็จะว่าไปแล้วเป็น Blue Ocean หรือว่า White Ocean ครับอาจารย์
ณขณะนี้เนี่ย กลางๆนะครับเอาเรียกว่าเป็น
อืม
Blue Ocean ได้ก่อนนะครับเพราะว่ามีหลายตัวที่ออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่ซ้ำกับใคร
อา
นะครับหรือแม้กระทั่งบางตัวที่ออกมาในใน รูปแบบที่อาจจะดูคล้ายคนอื่นแต่ ด้วยความที่อาหารเนี่ยมันสามารถทำลงไปลึกถึงรายละเอียดได้เยอะเช่นการใส่อัตลักษณ์เข้าไป
อ๋อ
ยกตัวอย่างอัตลักษณ์ความเป็นไทย
ฮะ
นะครับ
ฮะ
อาหารหลายอย่างเนี่ยถ้าเราจะมาผูกโยงกับซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเรามีพืชผักสมุนไพรอะไรหลายๆอย่างที่มันมีความเป็น
อืม
สมุนไพรที่เหมือนกับกินแล้วป้องกันโรคในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เนี่ยกลุ่มเนี้ย เรียกได้ชัดเจนว่ามันเป็น Future Food ด้วยเพราะหนึ่งในกลุ่ม Future Food ก็คือ Functional Food
ฮะ
Functional Food คืออาหารที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันดีต่อระบบการทำงานต่างๆของร่างกาย
ฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นพื้นฐานเลยว่าเวลาทำเวลาคิดเนี่ยก็ต้องเอามาเขาเรียกว่าผนวกรวมหมดอะ เรื่องดีๆที่เราเคยมีเอ่อเรื่องที่เรา
อืม
เคยดีเคยมีแต่ไม่เคยพูด
ฮะ
เคยเคยมีเคยดีเคยทาน แต่ทั้งโลกไม่รู้ว่ามันดียังไงนะครับ
อา
ก็เป็นเวลาที่จะต้องเอามา ประสานรวมกันทั้งหมดนะครับพี่วิชัยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่อาจจะได้ยินคำนี้มาบ้างหรือกำลังสงสัยว่า Future Food หรืออาหารอนาคตเป็นอย่างไรถ้าผมสรุปแบบนี้ไม่รู้จะถูกหรือเปล่ารบกวนอาจารย์ช่วยชี้แนะคือเป็นการผลิตอาหารที่มีความปลอดภัยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าผลิตมาจากไหนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นคุณค่าที่เพิ่มขึ้นจากอาหารเหล่านั้นอันนี้ถูกหรือผิดครับอาจารย์
ถูกทุกข้อครับแล้วก็เสริมให้อีกข้อหนึ่งครับและมีนวัตกรรม
ขอบคุณครับ ฮะ อ่านี่สำคัญ
นะครับ <laughs> เป็นเป็นเรื่องของการที่ วิธีคิดวิธีผลิตใหม่ๆเอามาผนวกรวมด้วยเพราะเทคโนโลยีเรื่องของอาหาร food tech agri tech เนี่ย มันมา ไปต่อของมันเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นเราเราหยุดอยู่กับที่ใช้วิธีทำแบบเดิมๆไม่ได้นะครับที่เอาว่า
อืม ฮะ
ยกตัวอย่างการแปรรูปเบื้องต้นขั้นต้นง่ายๆที่ทุกคนทำได้จะมานึ่งมาอบมาผัดมาทอดอะไรเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมี เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยเสริมเยอะและโดยเฉพาะในเชิงของการที่ผลิตเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็สามารถส่งออกไปทั่วโลกครับพี่วิชัยครับ
ครับข้อดีคือในกลุ่มของผู้ผลิตรายกลางรายย่อมนะฮะพวกรายเล็กทั้งหลายมีโอกาสจะเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารด้วยการเข้ามาในแวดวงของอาหารอนาคตแบบนี้เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
เป็นไปได้อย่างสูงเลยครับ
อืม
เมื่อตอนต้นรายการเนี่ยที่ผมพยายามอธิบายถึงเรื่องการผลิตสินค้าที่เป็นปริมาณมากๆไปแข่งกันทั่วโลกอันนั้นเรียกว่าเป็นแบบ รูปแบบ commodity แล้วนะ
ฮะ
เป็นเป็นอาหารพื้นฐานที่อยากให้ทุกคนในโลกกินอย่างราคาถูก
อ่า
แต่ เอส เอ็ม อี สู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับไม่มีทุนพอที่ไปทำโรงงานใหญ่ๆผลิตปริมาณเยอะๆไปขยายตลาดได้ทั่วโลกนะครับแต่
ใช่
เอส เอ็ม อี เนี่ยมีทุนจำกัดเพราะนั้น แต่มีทุนจำกัดแต่มีสมองมีไอเดียนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือก็ต้องทำสินค้าที่เป็นอาหารที่มีความแตกต่างจากรายใหญ่ที่ทำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในกลุ่มอาหารอนาคตเนี่ยที่ เราไป เจาะเรื่องเทรนด์ของผู้บริโภคณปัจจุบันมาเนี่ยนะครับเราก็จะมีข่าวเรื่องพวกนี้ออกมาให้เรื่อยๆนะครับทางสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยก็
อืม ครับอาจารย์
จะมีเรื่องใหม่ๆออกมาบอกเสมอว่าตอนนี้เทรนด์ผู้บริโภคเป็นยังไงผู้บริโภคต้องการอาหารแบบไหน
อ่า
นะครับ อย่างอย่างช่วง <coughs> โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าเป็น ตัวจุดประกายเหมือนกันให้คนทั้งโลกนี้รู้จักเรื่องของ plant based meat นะครับ
อ่านี่แหละครับน่าสนใจ
เนื้อเนื้อที่ทำมาจากพืชแล้วทำให้เหมือนเนื้อสัตว์อะไรทำนองนี้อันนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั้งโลกเออเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลฮะ
ครับ
ทำได้ดีกว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนเรากิน ช่วงเทศกาลกินเจเออมันก็มีนะแต่ว่า
อืม
ในยุคนั้นเป็นยุคที่ทำให้หน้าตาเหมือนเฉยๆแต่เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าโอ้นี่มันขาหมูเจ
ฮะ อ่า
เคี้ยวเข้าไปแล้วโอ้โหไม่ได้มีความเป็นขาหมูเลย
<laughs> มีเป็นแป้งใช่
มันแป้งชัดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคปัจจุบันมันมันมีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปมันสามารถทำให้สิ่งที่เราเห็นอย่างอย่างอ่า
ใช่
หมูสามชั้นเอามาทอดเป็นหมูกรอบเงี้ยโอ้โหถ้ากินหมูสามชั้นเยอะๆนี่
อ่า ไขมันอืม
ทุกคนก็รู้ว่า อ่ามีปัญหาสุขภาพแต่ตอนนี้เรามีอ่า
ครับ
เนื้อสามชั้นจาก พืชนะครับที่
อืม
เอาว่าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวผมเวลาทานเนี่ยก็ แทนที่จะเอาลงไปทอดในน้ำมันด้วยนะครับก็เอาเดี๋ยวนี้เรามี
ฮะ
หม้ออบลมร้อนอ่าครับ
อ่าใช่ครับ ครับ
อย่างเงี้ยก็ช่วยทำให้เราไม่ต้องมีไขมันมาเพิ่มด้วยและแถมยังออกมากรอบอร่อยด้วยอันนี้นี่เป็นตัวอย่างนะครับว่า
อืม ครับ
วิธีการปรับตัวของทั้งผู้บริโภคด้วยกับผู้ประกอบการที่พยายามทำให้มันสัมพันธ์กันนะผู้บริโภคยังอยากกินอะไรอร่อยๆเหมือนเดิมนะแต่ว่านั่นแหละ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ที่ทำ plant based ออกมาเนี่ย สุดท้ายมันมาเจอ pain point อันหนึ่งครับ
อะไรครับอาจารย์
ก็คือหนึ่ง มันยังไม่อร่อยจริงนะแต่ตอนที่ตอนนั้นกินช่วงโควิดเนี่ยเป็นเพราะ อยากสุขภาพดีกลัว
อ่า ฮะ
เดี๋ยวจะภูมิคุ้มกันตกบ้างอะไรบ้างนะต้องพยายามกินอะไรที่โอ้คนนู้นบอกคนนี้บอกแล้วอะไรก็ตามที่ดีต่อสุขภาพเอาหมดเลยเพราะนั้นรับง่ายนะตอนนั้นแต่พอในผ่านพ้นช่วงที่แบบ
ฮะ
จะต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับ กิเลสมนุษย์ยังอยู่ครับความอร่อยมันยังต้องมา
ใช่เลย ฮะ
อย่างพี่วิชัย
ฮะ ครับ
ก็เชื่อว่าพี่วิชัยเคยลองเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละก็ก็จะติดตรงนี้นะครับ
เคยครับ เคยครับ อ่า
เรื่องเรื่อง รสชาติต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆครับพร้อมกับเรื่องราคาด้วย
ครับอย่างอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าอาหารอนาคตนั้นมีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นด้วยความสามารถทางด้านอาหารของคนไทยบวกเข้ากับนวัตกรรมวันเวลาแบบนี้เนี่ยเอ่อสมาชิกของทางสมาคมเองได้มีโอกาสส่งออกของดีๆผมเรียนคุณผู้ฟังก่อนนะฮะพวกเราเองบางทีก็มีมีบาปมีบุญนะฮะของดีๆของอร่อยนี่ไปอยู่ต่างประเทศหมดเลยพวกเขากินนะครับ <laughs> พวกเราจะไม่ค่อยได้สัมผัสสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราส่งออกไปเยอะขึ้นไหมครับอาจารย์ฮะ
อ่าก็ตัวเลขถือว่าน่าสนใจทีเดียว
อ่า
ตัวเลขที่เวลาเราส่งออกอาหารรวมทั้งหมดเนี่ยปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ย
ฮะ
มันมี สิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นที่เป็นอาหารอนาคตครับ
อื
ที่เรา grouping ออกมาแล้วนะครับเป็นอาหารอนาคตนั่นแปลว่า
มครับผม
ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทในแต่ละปีที่เราส่งออกอาหารอนาคตนี่แหละครับ
ไม่น้อยนะ
โดยที่ คำว่าอาหารอนาคตเนี่ยหรือ Future Food นะครับ
ฮะ
แต่ละประเทศ อาจจะแบ่งกลุ่มไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละประเทศของประเทศไทยเราเนี่ยรัฐเอกชนเรามารวมตัวกันโอ้โหแบบ นั่งคิดกันจน เขาเรียกว่าสุมหัวกันทำนะครับ
อ่าฮะ
ใช้ใช้เวลาทำกันหลายเดือนประชุมกันหลายทีนะครับ
อืม
โดยที่เราก็บอกว่าตอนนั้นเราก็มีหอการค้าเป็นแกนกลางให้นะครับ
อ่า
เพราะว่าเราเราเราเอาการค้ามาเป็นหลักก่อนว่าทำออกมาแล้วมันต้องขายได้
ครับ
นะครับแล้วเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากจากภาครัฐทุกส่วนเลยที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่อง ด้านวิจัยนะเรามีสอวชเข้ามาช่วยนะครับ
อืม
เรามีสวกก็เข้ามาช่วยอะไร สถาบันอาหารอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ด้านต้นทางเลยในทาง
ครับ อืม
ภาคการผลิตเนี่ยเราก็ผู้ประกอบการเราก็แบบมารวมตัวกันเหนียวแน่นมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรายเดิมที่เคยทำ commodity ก็สนใจจะมาทำตัวนี้ด้วย
อืม
รายเล็กรายย่อยและโดยเฉพาะสตาร์ทอัพครับ
อ่านี่แหละครับ
เด็กรุ่นใหม่
ครับ
อืมเด็กรุ่นใหม่นี้ไอเดียดีมากนะครับ
ครับ
เพียงแต่เขาอาจจะยังขาดประสบการณ์ในการผลิตและการทำการตลาดก็มารวมตัวตรงนี้ด้วยเพราะว่าเขาเองเขาก็จะมาได้ประโยชน์จากคนที่อยู่ในวงการมานานแล้วนะครับ
อืม โอ้
รวมไปถึงแบบ ปลายทางของของภาครัฐที่ไปทำการตลาดต่างประเทศอย่าง ดี ไอ ที พี อย่างเงี้ยนะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเลย
ครับอาจารย์ อืม
โยงไปถึงนู่นเลยครับคนที่มาดูแลกฎระเบียบอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นมกอชอยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่จะต้องคือเวลาผลิตอาหารเนี่ยตัวสำคัญที่ที่สุดที่เป็นพื้นฐานคืออาหารปลอดภัย
อ่า
มันยังต้องมีมาตรฐานต่างๆนะครับมาตรฐานตั้งแต่ฟาร์มมาตรฐานตั้งแต่การผลิตอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคทั่วโลกก็มารวมกันทำครับของของประเทศไทยเราตอนนี้
โอ้
grouping ออกมาชัดเจนแล้วว่ามีสี่กลุ่มที่เราจะ
ฮะ
ช่วยกันสนับสนุนผลักดันส่งเสริมนะครับพี่วิชัย
อืมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านี่คือนนวัตกรรมของความร่วมมือด้วยนะครับเพราะว่าอดีตนั้นเอกชนหรือว่าผู้ประกอบการมักจะ คนเดียว <laughs> ทำเองแทบจะทั้งหมดหัวเดียวกระเทียมรีบนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานภาครัฐให้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วอย่างหอการค้าสมาคมต่างๆก็เข้ามามีบทบาทอาจารย์ครับทราบมาว่าเทรนด์ที่เปลี่ยนไปเนี่ย Future Food ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นทางออกของเมืองไทยและของโลกที่อาหารจะไม่ใช่แค่ของอร่อย กินอิ่มท้องแต่เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพดีต่อใจและดีต่อโลกในนิยามตรงนี้อาจารย์มองว่ายังไงครับ
ครับผม ไอ้ความดีทุกอย่างเนี่ยที่อย่างที่เรียนนะครับว่าเราแบ่งเป็นสี่กลุ่มชัดๆจะได้ให้เห็นนะครับว่าเป็นกลุ่มสินค้าหน้าตาเป็นยังไงบ้างกลุ่มแรกนะครับที่มีสัดส่วนสูงสุดเลยคือ
อ่า ดีเลยครับอาจารย์
functional food อาหารฟังก์ชันอันนี้เนี่ยเราเราใช้ทับศัพท์เลยนะฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันการทำงานต่างๆของร่างกายเนี่ย อาหารจะไปมีส่วนช่วยทำให้ระบบการทำงานพวกนั้นน่ะทำงานได้ดีขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
ในกลุ่มอาหารฟังก์ชันที่พูดถึงเยอะที่สุดแล้วก็มียอดขายสูงสุดก็จะอยู่ในกลุ่มระบบทางเดินอาหาร นะครับ
อ๋อครับ
อ่าอันนี้มีหลายสินค้าที่เราก็รู้จักมานานแล้วล่ะนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกเยอะขึ้นอ่าผมยกตัวอย่างอย่างตอนเช้า
ครับ ฮะ
เช้ามาหลายคนก็ทานโยเกิร์ต
อ่าแล้วอาหารโปรไบโอติกกันเยอะแยะ
อ่าในโย โปรไบโอติกใช่เพื่ออะไรเพื่อให้ระบบย่อยระบบลำไส้ทำงานได้อย่างดีนะครับ
ฮะ อืม
ในแต่ละประเทศเนี่ยเขามีอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศเขาเราไปญี่ปุ่นก็เขาก็กินนัตโตะตอนเช้าเพราะว่ามันก็เป็นโปรไบโอติกเหมือนกัน
ครับ
นัตโตะนี่พี่วิชัยเคยทานไหมฮะ
น่าจะเคยทานครับ น่าจะเคย
เป็น บ้านเราก็จะเรียกน่าเกลียดหน่อยเรียกถั่วเน่าถั่วหมักอะไรเงี้ยนะ
ถั่วเน่าถั่วเน่าอ่าฮะ
ประมาณเนี้ยนะครับกลิ่นเนี่ยอาจจะแรกๆสำหรับคนไม่เคยทานอาจจะไม่โสภาเท่าไหร่
อืมหืม
แต่พอทานจนรู้สึกติดแล้วโอ้โหมันอร่อยมาก
อ๋อ
นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็น แนวญี่ปุ่นนะครับของไทยยังมีอีกหลายตัวที่เราสามารถ
ฮะ
สร้าง เรื่องโปรไบโอติกในความเป็นไทยได้เยอะนะครับเพราะว่ามันคือ
อืม
การหมักด้วยจุลินทรีย์นะครับหมักแล้วมีจุลินทรีย์ตัวดีๆที่ดีต่อระบบทางเดินอาหารต่างๆนะครับแม้กระทั่งในแหนมนี่ยังได้เลยนะครับ
ครับ ที่ดี โอ้โหครับผม
ใน ปลาร้านี่ก็มีนะครับ
อืม
พวกอะไรก็ตามที่เกิดจากการหมักเนี่ยเราใช้จุลินทรีย์ตัวดีตัวมีประโยชน์แล้วก็ ถ้าสามารถดึงและสร้างชื่อของจุลินทรีย์นั้นขึ้นมาให้มันเป็นจุลินทรีย์ที่ พัฒนาในประเทศไทยได้
ฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดสุดยอดละนะครับ
อืม
นี่เป็นตัวอย่างนะอาหารฟังก์ชัน
ฮะ
จริงๆมันมีอีกหลายฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเรื่องกระดูกเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเรื่องสมองอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่ามันยังมีอีกสามกลุ่มครับพี่วิชัยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนเลย
งั้นเชิญต่อเลยครับ
ต้องรอให้หมด
<laughs>
กลุ่มที่สองที่เป็นกลุ่มใหม่ที่เราอัปเดตกัน ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วทุกคนก็รับทราบแล้วไม่ว่าทั้งรัฐและเอกชนนะครับ คือกลุ่ม alternative protein ครับโปรตีนทางเลือก
อืม ฮะ
เป็นกลุ่มที่ มีสัดส่วนอันดับสอง นะครับ เพราะว่าประเทศไทยก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญ เรามีความพร้อมที่จะทำโปรตีนทางเลือก คือโปรตีนหลักเนี่ยหนีไม่พ้นมาจากปศุสัตว์นะครับ
ฮะ
แต่คราวนี้ปศุสัตว์เวลาปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคทั่วโลกก็รับทราบว่าก็ทานได้ระดับหนึ่งพอถ้าจะทานมากเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ด้านสุขภาพก็อาจจะได้รับผลกระทบอีกด้านด้วยนะครับ เพราะ ทานเนื้อก็จะได้ไขมันเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
อาก็ต้องพ่วงไป
แล้วรวมถึงมีงานวิจัยต่างๆด้วยว่า เพื่อจะเลยทำให้คนในชาติตะวันตกหลายชาติเนี่ยหลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์ไปทานพืชผักมากขึ้นนะครับ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเราเราก็เลยเนี่ยทำ alternative protein ก็คือโปรตีนทางเลือกอื่นที่ไม่ทานเนื้อสัตว์คุณก็ได้รับโปรตีนเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเราปฏิเสธไม่ทานเนื้อสัตว์กันนะ อาจจะเป็นทางเลือก
ฮะ ลดปริมาณลง
นะในบางวันที่ อย่างอย่างเราสร้างแคมเปญขึ้นมาคือ Wednesday One Wednesday นะครับ
อ๋อครับ
Wednesday ก็คือวันที่เราจะละเว้นอ่ะเออก็สักวันพุธสักวันหนึ่งไหมมาทานโปรตีนทางเลือกกัน
วันพุธ อ๋อ ฮะ
โปรตีนทางเลือกของไทยนี่มาหลายด้านมากเลยครับหนึ่ง
ฮะ
plant based นี่ทุกท่าน น่าจะทราบดีอยู่แล้วก็คืออาหารโปรตีนทางเลือกจากพืชนะครับพืชหลายชนิดมีโปรตีนสูงนะครับ
อา ฮะ
อันที่สอง insect based ครับอันนี้น่าสนใจสำหรับประเทศไทยมาก
ครับ
อุณหภูมิภูมิอากาศเหมาะสมมากที่จะทำโปรตีนจากแมลง
อื
นะครับ
ม
อันที่สาม microbial base ฮะ
ฮะ
เป็น อาหารที่มาจากจุลินทรีย์นี่แหละนะครับ นอกจากเชื้อ แบคทีเรีย มีเชื้อราบางชนิดที่เป็นเชื้อราที่ดีนะครับ
อือฮึ
ก็สามารถผลิตโปรตีนได้ด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
เทคโนโลยีเหล่านี้ในในห้องทดลองมีเริ่มมีให้เห็นเยอะแล้วนะครับแต่ในความออกมาเป็นที่เป็นสินค้าเนี่ยยังต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
และยังมีตัวที่สำคัญตัวสุดท้ายที่ ในภาวะที่โลก เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องของ food security มากๆ
ใช่ครับ
ขาดโปรตีนมากๆ หรืออนาคตเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในโลกนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง culture meat ครับหรือ เนื้อที่เพาะจากห้องแลบ นะครับ
อืม
แน่นอนในประเทศไทยเราอาจจะยังไม่เห็นมีการวางจำหน่ายหรืออะไรนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยประเทศที่เปิดกฎหมายด้านนี้ให้ค้ากันได้อย่าง ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็คือสิงคโปร์ นะครับ
อืม
สิงคโปร์เองต้องบอกว่าเป็นประเทศที่เขาไม่ได้มีพื้นที่ในการทำการเพาะปลูกอะไรเยอะแยะเลยแล้วก็แต่ในเชิงของอาหารเนี่ยเขาได้อันดับที่ดีมากในเรื่องของ food security นะครับ
ครับ
เพราะเรื่องแบบนี้ฮะเรื่องใหม่ๆเขาเปิดรับหมดเลย
โอ้ยอดยอด
รวมถึง เวลาที่เขาสิงคโปร์เนี่ยด้วยความที่เขามั่นใจว่าเขา ต้องมีอาหารให้เพียงพอกับประชากรเขาเนี่ย
ครับ
กฎหมายรวมถึง อัตราภาษีนำเข้าเป็นศูนย์หมดนะครับเรื่องอาหารนะ
อืม
พร้อมที่จะนำเข้าอาหารทั้งหมดเลยนี่อันนี้คือเขาก็เลยได้คะแนนค่อนข้างดีในระดับโลกนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นเป็นสองกลุ่มใหญ่เหลือสองกลุ่มฮะ
ทั้ง
medical food and uh, personalized food นอกจากอาหารทางการแพทย์ที่แบบเวลาเราเป็นผู้ป่วยแล้ว ถูกหมอบังคับให้กินนะครับมันก็จะมีอาหารที่ไม่ต้องบังคับก็ได้แต่เรารู้ว่าเราอาจจะป่วยเล็กป่วยน้อยเรื่องเอ็น
อา
ซี ดี บ้างเรื่องอะไรบ้างบางคนอาจจะเป็นไขมันในเลือดสูงความดันสูงเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับ
อา อืม
อันเนี้ยเป็นเป้าหมายที่ผู้ผลิตของเราเนี่ยจะทำและโดยเฉพาะผู้ผลิตที่เป็นรายเล็กรายย่อยเนี่ยสามารถเจาะตลาดตัวที่เขาถนัดได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้าย Organic Food ครับ
ครับ
Organic Food ได้รับการพูดถึงทั่วโลกทุกคนอยากได้ออร์แกนิกหมดเลย
อา
แต่ เอ่อเกือบทั้งหมดบอกว่าขอราคาเดิมได้ไหมไม่ไม่ขายแพงกว่าเดิมได้ไหมอันนี้ก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่เป็น pain point ที่ผู้ผลิต organic food เองก็ยังรู้สึกว่ามันมัน ต้องพยายามขึ้นอีกเยอะมันยังยากอยู่เพราะอะไรเพราะว่าต้นทุนในการทำออร์แกนิกมันสูงแต่ว่า
นะครับ
เวลาขายแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกว่าอยากได้ราคาเหมือนอาหารปกติมันยังยากอยู่ฮะ
อืม ครับ
มันก็เลยยังยังการเติบโตอาจจะช้านิดหนึ่งแต่ว่าความสนใจของสินค้าตัวนี้มีแน่นอนถ้าเราทำได้ดีครับ
กรณีของออร์แกนิกนั้นถ้าหากว่ามันเกิด economy of scale ก็แปลว่าทุกคนเนี่ยช่วยๆกันซื้อซื้อจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยตลาดมันก็จะปรับตัวในราคาที่เหมาะสม อันนี้มันจะเป็นอีกทางออกที่หลายๆคนบ่นได้หรือเปล่าครับอาจารย์
ก็เป็นไปได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ฮะ
ต้องมารวมกับเรื่องของการยกเว้นยกเลิกเรื่องมาตรการทางการค้าต่างๆที่
อืม
มันไม่สนับสนุนส่งเสริมนะยกตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันสมมุติว่าเราจะขายออร์แกนิกเนี่ยแม้กระทั่งในประเทศเราเองนะครับในห้างเนี่ย
ฮะ
ต้องมีมาตรฐานพื้นฐานที่ออกโดย
ต่างประเทศ
กระทรวงเกษตรเราอยู่แล้วนะครับ
อ่า
Organic Thailand อันนี้เราขายได้หรือประเทศเพื่อนบ้านยอมรับ
ครับ
โลโก้เราเนี้ยเราก็ขายได้แต่พอเราจะไปอเมริกาเงี้ย
ต้องของเขาอย่างนี้
เขาไม่เอานะครับเขาต้อง
อ่า
ยู เอส Organic เขาต้องเป็นคนมารับรองไปยุโรป
ฮะ
อี ยู ต้องมารับรองเป็น อี ยู Organic นึกภาพง่ายๆครับพี่วิชัย
ครับ
เวลา ผู้ประกอบการถ้ารายเล็กรายย่อยเนี่ย ปีหนึ่ง เขาจะมียอดขายแล้วออกมาเป็นกำไรสมมติเหลือกำไรปีละสักล้านบาทอย่างเงี้ย
ครับ
เขามาเจอค่ามาตรฐานต่างๆที่จะต้อง จ่ายเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทั้งๆที่จริงๆมันมันมันก็คือมาตรฐาน เหมือนกันนะแต่ออกโดยคน
ฮะ แต่ละประเทศ
คน คนละประเทศหรือว่า คนละบริษัทอะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างมันเป็นคอสหมดนะครับต้นทุนหมดเลย
ครับ อืม
ถ้าโรงงานใหญ่ๆนี่ผมบอกได้เลยว่า ค่าตรวจรับรองมาตรฐานแต่ละปีมันล้านเดียวมันไม่พอ
ครับ
มันหลายล้าน
อ่า
นะครับ ผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยเลยต้องคิดตรงนี้ให้ดีครับว่า
ครับ
เวลาที่เราจะทำสินค้าตัวไหนเนี่ย ต้องดูไปถึงตลาดเลยจะไปตลาดไหนสู้กับต้นทุนค่าทำมาตรฐานให้ตลาดนั้นๆไหวไหมถ้าไม่ไหวลด
อืม ฮะ
ลดตัวเองลงมาหน่อยได้ไหมขายแค่ในอาเซียนได้ไหมที่เรามีเรื่องของมาตรฐานใกล้เคียงกันมากๆอาเซียนนี่จะยอมรับอะไรที่มันเอ่อเป็นเป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันนะครับ
เออ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น แล้วต้นทุนจะไม่สูงมาก
ครับจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องรบกวนขอความรู้จากอาจารย์จะด้วยเวลาค่อนข้างจำกัด
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดคิดอันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลความรู้สมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย นี่คือแหล่งความรู้ แล้วใครที่อยากจะประกอบธุรกิจนี้สามารถติดต่อกับทางสมาคมได้โดยตรงไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับเอ่อแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งไปดูตรงนี้ได้ครับสัปดาห์หน้าเรามีงานไทเฟกซ์
อ๋อ
อนุก้าเอเชีย สองพันยี่สิบสี่นะครับ
อ่าอ่า ฮะฮะ
ที่เมืองทองธานีครับ
ครับผม
สมาคมเราก็ได้พื้นที่ ได้รับความอนุเคราะห์นะมีพื้นที่ไปจัดวางสินค้าพวกนี้ด้วยแล้วก็สมาชิกเราไปออกงานกันเยอะครับจะเห็นสินค้าอนาคตได้ในงานนี้เยอะมากเลยครับอยาก
อ่า เดี๋ยวผมจะไปดูด้วยนะครับอาจารย์
ครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสขอความรู้จากอาจารย์อีกนะครับ โอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับพี่วิชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ พักกันสักครู่ครับ